อันซุมมักซอมเนาะ ซุมมักซอม <laughs> คักอยู่ดอก อันเห็นเฮา โอ้ย สมัยตะกี้เห็นบ่ ใส่ทองเต็มตัว ย่างตลาดกูเห็นมันใส่ทองเต็มตัวทั้งผัวทั้งเมีย คัก อันเรื่องซอมผู้อื่นนั่นซอมดีดี อันเดี๋ยวนี้บ่ ฮะ พะนะ เดี๋ยวนี้บ่ ฮะ พร้อมเด้ ฮะ พร้อม เพิ่นฮะใส่เฮานั่นแหม ฮะ ใส่เฮา กูเห็นแต่แขนก็บ่มีหยัง คอก็บ่มีหยัง <laughs> เพิ่นเอาไปจำกินเบิดแล้วคือใดบุ ว่าซั่น เพิ่นซอมน่ะ เพิ่นซอมเฮา เฮ้ เฮ้ ศูนย์เด้ว่ะ ระดับกูนี่เด้อ สิบอกให้ ระดับกูนี่เด้อ เรื่องทองเรื่องหยองเนี่ย จ้อยกูก็บ่ไปจำ กูบ่ได้กระจอกปานนั้นเด้อ สิบอกให้ เว้ามาละศูนย์ อันซุมมักซอม ซอมคักซอมแน่ ซอมแต่ละมื้อ กูบ่ได้เอาไปจำ กูสิบอกให้ คนนั้นกูบ่กระจอกปานนั้น เพิ่นสิไปจำทองกินดอก สิบอกให้เด้อ สิบอกให้ กูเอาไปขาย กูเอาไปขาย กูบ่ได้จำ อันซุมมักซอม กูเบิ่งปาก กูเอาไปขาย กูบ่ได้เอาไปจำ เด้อ สิบอกให้ เงือดไหล ซอมคักซอมแน่ แต่เมียกูซอมผู้เดียวก็พอแฮงแล้ว สูยังสิมาซอมกูอีก กูละเงือด กูละเงือดละงอ อันซุมมักซอม ซอมคักซอมแน่เนาะ เอาเวลาซอมเจ้าของไปหาเฮ็ดอย่างอื่น ไปหาทำมาหากินพุ้นเปียง นี่เห็นบ่นี่ ออเดอร์ ขายแจ่วบอง เขามีออเดอร์ เขาขายได้ อาสิมาซอมคักซอมแน่หลาย เด้อหญิง ทองน่ะกูบ่จำดอก กูขาย เย้า ศูนย์ เว้ามา ซอมคักซอมแน่ เบิ่งเอานี่ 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 ของแซ่บนี่ ของแซ่บ แจ่วบองป๋าเชานี่ เขามีออเดอร์ เขาขายทุกมื้อ บ่จำเป็นสิมาเว้าดอก บ่ต้องมาซอมดอก กูสิใส่ทอง บ่ใส่ทอง บ่ต้องมาซอม ขอร้อง